สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจคำถามสำคัญในชีวิตที่หลายคนอาจเคยตั้งคำถามและถกเถียงกันมาหลายพันปี และในวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับคำถามที่ยิ่งใหญ่และลึกลับ นั่นคือคำถามที่ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงไหม คำถามนี้ไม่เพียงแต่เป็นหัวข้อของปรัชญาและศาสนา แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการพิจารณาถึงความหมายของชีวิตและการดำรงอยู่ของมนุษย์ คำถามที่ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงไหม เป็นคำถามที่มีอิทธิพลและความสำคัญอย่างยิ่งในทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน มนุษย์ได้ตั้งคำถามและค้นหาคำตอบในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ในบางช่วงเวลาคำถามนี้ได้นำไปสู่การสร้างศาสนา ปรัชญา และวัฒนธรรมที่ซับซ้อน ในขณะที่ในบางช่วงเวลาคำถามนี้ได้นำไปสู่ความขัดแย้งและสงคราม พระเจ้าในที่นี้หมายถึงอะไร สำหรับบางคนพระเจ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบทบาทในการสร้างและควบคุมจักรวาล สำหรับบางคนพระเจ้าอาจเป็นเพียงพลังปริศนาที่มีอิทธิพลต่อมนุษย์ ในขณะที่บางคนอาจไม่เชื่อในพระเจ้าเลยก็ได้ อยู่ของพระเจ้าไม่เพียงแต่เป็นคำถามทางศาสนา แต่ยังเป็นคำถามทางปรัชญาที่มีความซับซ้อนและลึกซึ้ง นักปรัชญานักศาสนาและนักวิทยาศาสตร์ได้ถกเถียงกันในเรื่องนี้มาโดยตลอดหลายทศวรรษ แต่คำถามที่ได้กลับยังคงเป็นที่ไม่ชัดเจนและมีหลากหลายมุมมอง เราจะสำรวจมุมมองต่างๆเกี่ยวกับการมีอยู่ของพระเจ้า ซึ่งจะครอบคลุมทั้งมุมมองทางศาสนา ปรัชญา และวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ทุกคนได้พิจารณาและไตร่ตรองด้วยตนเอง มุมมองทางศาสนาเกี่ยวกับการมีอยู่ของพระเจ้า เป็นหัวใจสำคัญของหลายศาสนาในโลกนี้ ศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ อิสลาม ฮินดู หรือพุทธ ต่างก็มีแนวคิดและความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตมนุษย์ เริ่มจากศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างจักรวาลและทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าเป็นสิ่งที่มีอยู่ตั้งแต่อดีตกาล ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด พระเจ้าในศาสนาคริสต์มีความเมตตาและยุติธรรม และเชื่อว่าพระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์มาช่วยมนุษย์ให้พ้นจากบาป พระเยซูคริสต์ซึ่งถือว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า ได้ถูกส่งมาที่โลกเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรักและความเมตตาของพระเจ้า การเสียสละของพระเยซูบนไม้กางเขนก็เป็นการแสดงออกถึงความรักที่ไม่มีขอบเขตนี้ ในศาสนาอิสลามเชื่อว่าพระเจ้าที่เรียกว่าพระอัลเลาะห์เป็นผู้สร้างโลกและมนุษย์ทุกคน อัลเลาะห์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้ และไม่มีใครเหมือน พระอัลเลาะห์เป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งในจักรวาล และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์นี้ล้วนเป็นไปตามประสงค์ของพระองค์ มุสลิมเชื่อว่าอัลเลาะห์ได้ส่งศาสดาหลายคนมาเป็นตัวแทนของพระองค์เพื่อเผยแพร่คำสอนให้กับมนุษย์ รวมถึงแนวทางที่ควรดำเนินชีวิตด้วย ส่วนในศาสนาฮินดูมีความเชื่อว่ามีเทพเจ้าหลายองค์ที่ควบคุมจักรวาลและทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมนุษย์ บางความเชื่อในฮินดูมองว่าพระเจ้าเป็นพลังที่แทรกซึมอยู่ในทุกสิ่ง และเป็นพลังที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเรียกว่า พรหมัน พรหมันถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดและไม่มีการแบ่งแยก มีทั้งความเป็นหนึ่งเดียวและหลากหลายในเวลาเดียวกัน ซึ่งแสดงออกมาในรูปแบบของเทพเจ้าต่างๆ ที่มีหน้าที่และบทบาทเฉพาะในจักรวาล ในศาสนาพุทธ แม้ว่าจะไม่มีการยืนยันถึงการมีอยู่ของพระเจ้าแบบเดียวกับในศาสนาอื่นๆ แต่ในศาสนาพุทธเน้นการเรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติของความเป็นจริง ผ่านการปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าไม่ทรงสอนเรื่องพระเจ้า แต่ทรงเน้นการพัฒนาจิตใจและความเมตตากรุณาต่อสิ่งมีชีวิตทั้งปวง นอกจากมุมมองทางศาสนาแล้ว มุมมองทางปรัชญาก็มีความสำคัญในการตอบคำถามว่าพระเจ้ามีอยู่จริงไหม นักปรัชญาได้พิจารณาและถกเถียงกันในเรื่องนี้มาหลายศตวรรษ โดยที่บางส่วนพยายามหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้า ในขณะที่บางส่วนพยายามโต้แย้งว่าการพิสูจน์ดังกล่าวอาจเป็นไปไม่ได้ ข้อโต้แย้งทางหลักฐานที่โดดเด่นที่สุดในปรัชญาก็คือ ข้อโต้แย้งทางหลักฐานเชิงจักรวาล ซึ่งตั้งอยู่บนสมมติฐานว่า ทุกสิ่งในจักรวาลต้องมีสาเหตุ และสาเหตุสูงสุดที่ไม่ต้องการสาเหตุอื่นคือพระเจ้า ตัวอย่างที่รู้จักกันดีคือ ข้อโต้แย้งของนักปรัชญาโทมัส อควินัส ซึ่งเสนอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเกิดขึ้นจากเหตุผลที่สมเหตุสมผล และเหตุผลที่สมเหตุสมผลสูงสุดก็คือพระเจ้า อีกข้อโต้แย้งหนึ่งคือ ข้อโต้แย้งทางหลักฐานเชิงศีลธรรม ซึ่งกล่าวว่าการมีอยู่ของศีลธรรม และความดีงามในโลกนี้เป็นหลักฐานที่สนับสนุนการมีอยู่ของพระเจ้า นักปรัชญาอย่าง อิมมานูเอล คานต์ได้แสดงให้เห็นว่าการมีอยู่ของศีลธรรมที่เป็นสากลนั้น เป็นข้อบ่งชี้ว่าผู้ตั้งศีลธรรมนี้ขึ้น และผู้ตั้งศีลธรรมนั้นก็คือพระเจ้า ในทางกลับกัน นักปรัชญาบางคนโต้แย้งว่าการมีอยู่ของพระเจ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยการใช้เหตุผลเพียงอย่างเดียว ตัวอย่างหนึ่งของอไญยนิยม ซึ่งเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่ เพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของการรู้จักของมนุษย์ และไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์หรือปรัชญา อีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ อเทวนิยม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ไม่เชื่อในพระเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นอเทวนิยม มักจะเชื่อว่าจักรวาลและชีวิตเป็นผลมาจากกระบวนการทางธรรมชาติที่สามารถอธิบายได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีพระเจ้าหรือการอ้างอิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ควบคุม วิทยาศาสตร์มักถูกมองเป็นเครื่องมือในการไขความลับของจักรวาล และคำถามที่ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงไหม เป็นคำถามที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถตอบได้โดยตรง เนื่องจากวิทยาศาสตร์เน้นการศึกษาและทำความเข้าใจโลกผ่านการสังเกตการณ์ การทดลอง และการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งแตกต่างจากวิธีการของศาสนาและปรัชญาที่มุ่งเน้นการหาความหมายและความจริงในรูปแบบที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยประสบการณ์จริง อย่างไรก็ตาม วิทยาศาสตร์มีบทบาทสำคัญในการอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มนุษย์เคยเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับพระเจ้า ในยุคโบราณมนุษย์เชื่อว่าฟ้าผ่าเกิดจากความโกรธของเทพเจ้า หรือการเกิดแผ่นดินไหวเป็นสัญญาณของพระเจ้าที่ไม่พอใจ แต่ปัจจุบันเรารู้ว่าฟ้าผ่าเกิดจากปรากฏการณ์ไฟฟ้าในบรรยากาศ และแผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าการที่เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ได้โดยไม่ต้องอ้างถึงพระเจ้า หมายความว่าพระเจ้าอาจไม่มีอยู่จริง ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์บางคนมองว่าวิทยาศาสตร์และศาสนาไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกัน วิทยาศาสตร์อาจเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งในการสำรวจเข้าใจจักรวาล แต่คำถามเกี่ยวกับความหมายและจุดประสงค์ของชีวิตยังคงเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบจากปรัชญาและศาสนา นักวิทยาศาสตร์อย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก็กล่าวไว้ว่า วิทยาศาสตร์โดยปราศจากศาสนานั้นไร้ค่า และศาสนาโดยปราศจากวิทยาศาสตร์นั้นตาบอด นั่นหมายความว่า ทั้งวิทยาศาสตร์และศาสนามีบทบาทสำคัญในชีวิตมนุษย์ และทั้งสองอย่างสามารถทำงานร่วมกันได้ จากนี้ยังมีนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่าจักรวาลนี้มีความซับซ้อนและมีความเป็นระเบียบอย่างมากจนเกินกว่าที่จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ และนั่นอาจเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของพระเจ้า หลักฐานที่อ้างถึงบ่อยถึงการมีอยู่ของพระเจ้า ทางฟิสิกส์ที่เรียกว่า ไฟน์จูนนิ่ง ซึ่งกล่าวว่าค่าคงที่ทางฟิสิกส์ในจักรวาลนี้มีความแม่นยำและสมดุลอย่างมากจนทำให้ชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ หากค่าคงที่เหล่านี้เบี่ยงเบนไปเล็กน้อย ชีวิตในรูปแบบที่เรารู้จักอาจไม่สามารถดำรงอยู่ได้เลย บางคนจึงเชื่อว่านี่เป็นข้อพิสูจน์ถึงการมีอยู่ของผู้สร้างที่มีสติปัญญา สุดท้ายนี้เรามาพูดถึงความเชื่อส่วนบุคคลและการสำรวจความเชื่อของแต่ละบุคคล การเชื่อหรือไม่เชื่อในพระเจ้าเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ชีวิต ความรู้สึก และการค้นหาความหมายของชีวิตที่แต่ละคนมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการมีอยู่ของพระเจ้า ที่อาจนำไปสู่การค้นพบภายในจิตใจและจิตวิญญาณของเราเอง สำหรับบางคนความเชื่อในพระเจ้ามอบความหวังและความสงบในจิตใจของชีวิต ช่วยให้พวกเขามีจุดหมายและมีกำลังใจในการเผชิญกับความยากลำบาก การสวดมนต์ การเข้าวัด การทำบุญ หรือการปฏิบัติทางศาสนาอื่นๆ อาจเป็นวิธีที่ทำให้พวกเขาได้สัมผัสกับความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อมโยงกับพระเจ้า ในทางกลับกัน บางคนอาจพบว่าการใช้เหตุผลและการวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์ ช่วยให้พวกเขาเข้าใจโลกและการจักรวาล โดยไม่ต้องพึ่งพาความเชื่อทางศาสนา พวกเขาอาจไม่เชื่อในพระเจ้า เพราะเห็นว่าความเชื่อนั้นไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจน หรือไม่สอดคล้องกับวิทยาศาสตร์ การสำรวจคำถามนี้อาจไม่ได้นำไปสู่คำตอบที่ชัดเจน แต่สิ่งที่สำคัญคือการเปิดใจและรับฟังมุมมองที่หลากหลาย การมีความเคารพต่อความเชื่อของผู้อื่น และการใช้ความคิดเชิงวิพากษ์ในการสำรวจความเชื่อของตนเอง เพราะในที่สุดแล้ว การค้นหาคำตอบของคำถามนี้อาจไม่ใช่การหาคำตอบที่แน่นอน แต่เป็นการเดินทางทางจิตวิทยา จิตวิญญาณที่สำคัญต่อชีวิตของเรา และสุดท้ายนี้ การสนทนาเกี่ยวกับการมีอยู่ของพระเจ้า ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ต้องมีผู้ชนะหรือผู้แพ้ แต่ควรมองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการเข้าใจซึ่งกันและกัน และฟังการเข้าใจมุมมองของผู้อื่น สามารถช่วยให้เราเปิดกว้างต่อความเป็นไปได้ใหม่ๆมากยิ่งขึ้น และการพัฒนาความเข้าใจของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อในพระเจ้า บางทีคำถามนี้อาจช่วยให้คุณพิจารณาและเข้าใจความเชื่อของตนเองในมิติใหม่ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า คำถามนี้อาจช่วยให้คุณค้นพบความหมายของชีวิตในแบบที่สอดคล้องกับความเชื่อของคุณเอง และถ้าคุณยังไม่แน่ใจ คำถามนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจทางจิตวิญญาณที่สำคัญ ซึ่งอาจนำไปสู่การเข้าใจตนเอง และโลกในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนได้ และคำถามที่ว่า พระเจ้ามีอยู่จริงไหม เป็นคำถามที่อาจมีคำตอบที่ชัดเจน และเป็นที่ยอมรับโดยทุกคน แต่เป็นคำถามที่กระตุ้นให้เราคิดและพิจารณาถึงความหมายของชีวิต ความเชื่อ และจุดประสงค์ที่เรามี และสุดท้ายนี้ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลและแรงบันดาลใจในการสำรวจความเชื่อของตนเอง และเปิดใจรับฟังมุมมองที่แตกต่างกัน